ทุกคืนทุกวันที่เราได้อยู่ด้วยกันใครๆก็รู้ด้วยว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่ฉันไม่เคยจะตอบแม้เคยถามก็บอกว่าฉันไม่คิดอะไรหรอกแต่มาวันนี้ที่เธอนั้นอยากจะรู้กับสิ่งต่างๆที่ฉันนั้นทำให้เธอนั้นดีเกินไปหรือเปล่ามากเกินไปหรือเปล่าที่เรานั้นเป็นแค่เพื่อนกันอยากฟัง เรื่องจริง นักใช่ไหม โปรดเตรียมหัวใจ ไว้ให้พร้อม แต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าถ้าบอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับมันได้หรือเปล่าแต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าถ้าบอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า โอ้ ก็เพราะความจริงที่เธอนั้นอยากจะรู้มันอาจจะดูต่างจากที่ใครเคยคิดเหมือนดังในใจรักที่มันปิดไม่มีใครรู้ตอนจบจะกลายเป็นเช่นไรอยากฟัง เรื่องจริง นักใช่ไหม โปรดเตรียมหัวใจ ไว้ให้พร้อม แต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าจะบอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับมันได้หรือเปล่าแต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าถ้าบอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า เพราะความจริงมันอาจเป็นได้หลายอย่างเพราะความจริงมันอาจเป็นได้หลายทางเพราะความจริงมันอาจเป็นแค่สักอย่างเป็นแค่สักอย่างเป็นแค่สักอย่าง
พูดออกไปว่าแอบชอบ
ออกไปว่าชอบเพื่อนเธอ
เธอจะโกรธกันไหมถ้าความจริงเป็นอย่างนั้นแต่ฉันนั้นพูดออกไปว่าฉันนั้นชอบผู้ชายเธอจะรับได้ไหมเธอเรายังเป็นเพื่อนกัน
ถ้าความจริงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าความเป็นจริงมันอาจโหดร้ายจนไม่อยากจะบรรยายตัวเธอได้ฟัง
ฟังก็เพราะไม่อยากให้เธออายและก็ไม่อยากให้ฟูมฟายรับมันใไหวรับได้
บอกจริงๆแล้วมันจะดีหรือเปล่า บอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าจะบอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับมันได้หรือเปล่าถ้าบอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าถ้าบอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า จะรับความจริงได้หรือเปล่าครับผมสวัสดีครับพี่มนต์พี่ทอมพี่แว่นใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
แจ็คนี่เป็นแฟนตัวยงเลย Room
โอ้โหพี่ทุกเพลงได้หมดเดี๋ยวเคลียร์ไมค์ก่อน เชิญครับพี่
เมื่อกี้เกือบจะขึ้นไปแจมกับ Room 39แล้วนะ
เป็นวงที่ไอดอลเลยพี่
ดีแล้วที่พี่ไม่ให้มันแจมเพราะว่าเดี๋ยวเพลงพี่อาจจะแย่มาก
อะไรเดี๋ยวขอถามคำถามแรกกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
ที่แต่งเพลงรับความจริงได้หรือเปล่านี่คือในสมาชิกมีแอบชอบกันเองหรือเปล่ากินกันเองหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
พี่แว่นใหญ่กับพี่ทอมไง
ไม่ใช่บน
ยังไงคะ love ฟินหรือเปล่างาน love ฟินหรือเปล่า
ชอบกันเองหรือเปล่าเพราะว่าพี่แว่นใหญ่แต่งเพลงนี้นะฮะ
แต่งจากเรื่องจริง
เคยจูบกันเหรอ
เพราะว่า
จริงเหรอ
เนื้อเพลงมันแบบชายรักชายอะพี่
ใช่บางคนฟังดูแล้วอาจจะคิดว่าเป็นแบบนั้นมันจะดูหักมุมนิดนึงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นครับ
พูดถึงเรื่องแบบว่าพูดถึงกว้างครับสังคม
ครับ
บางทีคนเราตั้งคำถามแล้วก็มีคำตอบในใจอยู่แล้ว
ครับพี่
เราก็เลยแบบถ้าเราตอบอะไรไปไม่ตรงใจหรือว่า ไม่ได้อย่างใจก็อาจจะผิดหวัง
อ๋อ
ไม่พอใจ
ก็เลยบอกว่ารับความจริงได้เปล่า
เนื้อ
ไม่ใช่ชายรักชายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
มันเป็นเรื่องตรงไหนที่รู้สึกว่าเป็นชายรักชายยังไง
คือตอน
ท่อนแรปครับก็คือสมมุติว่าถ้าพูดออกไปว่าฉันชอบเพื่อนเธอหรือว่าสมมุติว่าฉันชอบผู้ชายล่ะอะไรเงี้ยจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะบางทีมันคาดคำตอบว่าสรุปชอบเราหรือเปล่าเราก็เลยเหมือนตอบเลี่ยงไปแล้วกันว่าเพราะไม่รู้จะตอบแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ใครเอาแว่นใหญ่แต่ง
ใช่
แว่นใหญ่เป็น
ไม่ใช่
เดี๋ยว
เอาไป love ฟิน love ฟินเฮ้ยการนี้
ใช่เปล่า
พี่ใหญ่
เห็นว่าก่อนที่จะปล่อยเพลงนี้ออกมาเนี่ยเราทั้ง3คนแบบกังวลว่ามันจะออกมาไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าเพลงค่อนข้างแปลกครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนจะคิดอย่างนี้หรือเปล่าด้วย
แต่มันโอเคแล้วนะคือฟังแล้วผมมีความรู้สึกมันเพลงสมัยใหม่ไงมันมีการตั้งคำถามถ้าเมื่อ10 ปีแล้วสมัยตอนเราเป็นวัยรุ่นอ่ะ
อ้าว10 ปีแล้วเว้ยย้อนไปแล้ว
อย่าไป
เพลงในวงการจะวนอยู่กับที่ก็คือจะถามดาวจะถามเดือนถามดินคือไม่เคยถามเพื่อนถามตัวเองถามแต่ธรรมชาติ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้
แต่เพลงนี้มีสาระ
แล้วพอออกมาแล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มาถึงท่อนแรปเด็กๆก็ขำกัน คือเราเพิ่งไปเล่น school tour ตามโรงเรียนต่างๆแล้วน้องเขาว่าเหมือนกับว่าเพิ่งฟังเป็นครั้งแรกอะแล้วมันจะสะดุดตรงท่อนแรปตลอดเลยขำกันทั้งโรงเรียนเลย
ก็มีน้องๆชอบเพลงนี้เยอะนะฮะก็มาถามพี่แว่นใหญ่ว่ารับได้หรือเปล่าลุกได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ไหม
ลุกได้หรือเปล่า
พี่แว่นใหญ่ใช่ใช่ไหม ให้พี่แว่นใหญ่แต่งเพลงไหม
เฮ้ย
นี่คืออย่างนี้คุณแจ็คกางเกงชมพูเนี่ยนะครับ
เขา
บอก
ใครคิด
เขาบอกฝ่าย costume หน่อยดีกว่าว่าคุณพลาดมากนะครับ เราไม่ควรที่จะเอาผ้าสีม่วงเนี่ยมาห่อ ขาหมูแบบนี้อีกนะฮะอันนี้
ยืนแบบเมื่อกี้
มันเป็นแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้ยืนไขว่ห้างแบบเมื่อกี้ยืนไขว่โอ้โหมาเป็นครีบเลย
บ้าจ่างบ้าจ่าง โชว์บ้าจ่าง
แจ็คนี่กำลังจะลดน้ำหนัก
ใช่พี่
เขาต้องเหลือให้100 โลให้ได้ภายในช่วง
ธันวา
ปีใหม่เลยวันที่1 มกราคมถ้าไม่ได้ออกจากรายการนี้ครับ
โอ้
ดังนั้นให้แต่งเพลงให้กำลังใจเขาหน่อยหรือถ้าไม่ให้กำลังใจก็ขับใส่ไล่ส่งได้เลย
ได้
เป็นกำลังใจดีกว่า
จากรายการก็ได้
จริงๆวันนี้เรามีเตรียมมา
เราก็พอทำการบ้านมาอยู่เหมือนกัน
โอ้ขอบคุณมากพี่
ครับฟังดูนะ
จัดไปเลยครับผม
มา
จะคงต้องลด งดของกินทุกอย่างเลิกกินหวานมาฟิตกล้ามันพีWOODY ต้องยอมเดินออกไปจากรายการจะผ่อนบ้านผ่อนรถยังไง จะให้ดีต้องรีบลดไป ลดให้ไว
ประมาณนี้ฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับยินดีครับ
ตอนที่เขาร้องอ่ะเห็นหน้าแจ็คป่ะ
เขาแต่งไล่อ่ะพี่
กิ๊บเห็นหน้าแจ็คกิ๊บขำมากเลย
จริงๆขอเทคนิคจากทอมได้ว่าทอมลดไป10 กว่าโล
ทำยังไงทอมทำยังไง
อ๋อจริงๆผมน่าจะเริ่มจากลดกันไม่ดื่มน้ำหวานไม่ดื่มน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เลิกทานขนมก่อนปกติเป็นคนทานเยอะด้วยแล้วทานขนมอีกด้วยก็ค่อยๆลดทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยครับ
นี่ตอนที่ทอมเข้าวงการใหม่ๆตอนนั้นโอ้โหจำได้อยู่ออนไลน์ใช่ไหมแล้วเสร็จดังมากอยู่เมืองนอกตอนนั้นโอ้โหแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามันเป็นศิลปินแต่ตอนนั้นคือจะเล่าให้ฟังว่าน้ำหนักเขาจะเยอะกว่านี้
ครับพี่
และก่อนนั้นคืออ้วนและนี่เขาลงมาเยอะมากคุณจะดูเขาเป็นไอดอล
ถ้าคุณผอมได้แบบเขาคุณก็จะดังแบบเขา
และหล่อแบบเขาด้วย
ผมว่าหล่อเราเดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลังดีกว่า
ได้
นี่ให้ฝากหน่อยดีกว่า YouTube มี Love is Channel Facebook Room 39 Fan Page แล้วก็มี Instagram นะครับนั่นก็คือ @room39studio นะครับฝากนิดนึงครับเรื่องเพลงฮะ
ก็พวกเราตั้งใจทำมากๆแล้วก็ใส่แบบว่า character ของพวกเราเข้าไปในเพลงนี้นะคะยังไงก็ฝากให้ทุกคนลองฟังดูแล้วกันนะคะฟังอย่างสนุกสนานนะคะ
ชอบเสียงบนเวลาประสานมากเลย
โอ้โห
มันมี feeling
มันต่างกับเสียงพูดใช่ไหมคะ
มันต่างมาก
โอเค
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
จบแล้วคลิปจบแล้ว
เอายังไม่ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย